สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ SaiTiew Travel นะคะ จะพาทุกคน มาเที่ยวที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ บ้านริมอ่าว จังหวัดจันทบุรี เป็นสถานที่ที่เราเลือกที่จะมารีวิวในวันนี้นะคะ ช่วงเทศกาลปีใหม่พอดีค่ะ เป็นรีสอร์ทสี่ดาวที่น่าสนใจมากๆค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศก็ดี เหมาะสำหรับมากันเป็นครอบครัวใหญ่นะคะ รีสอร์ทแห่งนี้ยังต้อนรับน้องหมาน้องแมวสัตว์เลี้ยงของเราด้วยนะคะ ก็จะมีที่พักเป็นโซนแยกด้วย บรรยากาศคือดีมากๆเลย ช่วงนี้เรากำลังจะรอเช็คอินนะคะ
เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย
เรามีสมาชิกมาด้วยคือเจ้าสฟริงน้องดับบี้ค่ะ
ด็อบบี้
ดับบี้เป็นแมวเพศผู้ตัวสีชมพู
ด็อบบี้
เป็นแมวรักสงบค่ะ ไม่ชอบสุงสิงกับใคร ตาเขาเฉี่ยว เขาน่ารัก ชอบให้คนมาเล่นด้วยแต่ไม่ชอบเข้าหาคนก่อน
นี่
น้องน่ารักมาก ตาเฉี่ยว และเราก็ยังมีสมาชิกอีก หนึ่งท่านคือขนมผิง เป็น หมาน้อยน่ารัก ลูกตาจะเหมือนลำไย
พิงน้องพิง
ชอบรับแขกค่ะ friendly กับทุกคน โดยเฉพาะ
พิง
เด็กๆ เขาจะชอบเล่นกับเด็กๆ และเขาจะตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลา นี่เล่นกับลูกชาย เล่นกันทั้งวัน วิ่งเล่น เหมือนเด็กน้อยคนหนึ่ง นี่ เราได้การ์ดห้องมาแล้ว แล้วได้ห้องสองสองศูนย์สี่ พร้อมบัตรอาหารบัตร welcome drink ด้วยค่ะ นี่ ได้บัตรมาแล้วเราก็จะเดินไปทางโซนร้านอาหารนะคะ เพื่อจะไปรับ welcome drink นี่ฝั่งขวามือก็จะมีห้องสำหรับคนที่เอาน้องหมาน้องแมวมาด้วย เขาจะให้พักฝั่งนี้ อันนี้จะเป็นโซนร้านอาหารนะคะ นี่มีบรรยากาศให้มาให้ดูด้วย นี่ระหว่างรอ นี่เราไปชมดูธรรมชาติกันดีกว่า ดูวิว ไปถ่ายรูปกันค่ะ นี่มาเที่ยวทั้งทีก็ต้องถ่ายรูปเก็บไว้เยอะๆ นี่ อันนี้จะเป็นโซนร้านอาหาร อ่า ร้านอาหารวังมะนาวนะคะ บรรยากาศดีค่ะ ร่มรื่น เห็นแดดๆอย่างนี้คือไม่ร้อนนะคะ อันนี้คือ welcome drink ของเรา อัญชันมะนาว แล้วก็มิ้นท์อัญชันนะคะ หอมสดชื่นค่ะ สระว่ายน้ำขนาดใหญ่ แต่ว่าไม่มีคนว่ายไม่ใช่เพราะร้อนนะคะ มันหนาวค่ะ ตอนที่เรามาคือประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ องศา บรรยากาศดีค่ะ อันนี้จะเป็นรอบๆของรีสอร์ทนะคะ นี่ได้เวลามาดูห้องกันค่ะ สองสองศูนย์สี่ จะเป็นยังไง ราคาห้องก็อยู่ในเรทสามใบเทามีทอนค่ะ เปิดประตูเข้ามา หูห้องสว่างมาก เนื่องจากแสงเข้ามาภายในห้องนะคะ นี่ ไม่ต้องเปิดไฟก็สว่าง เราก็จะเสียบคีย์การ์ดเพื่อจะเปิดแอร์ เปิดไฟนะคะ เปิดไฟ ติดติดติด นี่ค่ะ บรรยากาศ มีชั้นวางรองเท้า มีกระเป๋าใส่ผ้าขนหนูสำหรับให้ไปว่ายน้ำค่ะ นี่ผ้าขนหนู แล้วก็จะมีรองเท้าค่ะ มีรองเท้าให้สองคู่นะคะ ส่วนมากไม่ใส่ค่ะ เก็บกลับบ้าน มีตู้เซฟ นี่กด นี่ไม่รู้จะเอาอะไรมาใส่ในตู้เซฟดีเนาะ มีชั้นสำหรับใส่ของนะคะ สามชั้นใหญ่ๆ เปิดในตู้เสื้อผ้า มีชุดคลุมค่ะ สำหรับใส่คลุมไปว่ายน้ำข้างล่าง เสื้อคลุม มีร่มให้ เผื่อแดดร้อนหรือว่าฝนตก เราเข้ามาดูในห้อง ห้องนอน คิงไซส์ค่ะ บรรยากาศ ในห้องนอน ดูสว่าง กว้างขวางค่ะ สำหรับสามคนเรานอนก็คือโอเคเลย ที่นอนสามฟุตครึ่งต่อกันนะคะ มีหมอนนุ่มๆให้สี่ใบ ที่นอนก็นุ่มกำลังดีค่ะ มีผ้าเช็ดตัวให้ นี่ค่ะ มีทีวี มีแอร์ ดูโต๊ะเครื่องแป้งคือใหญ่อลังการมาก มีไดร์เป่าผม นี่สำหรับ เป่าผมเนาะ มีทิชชู่ให้กล่อง กระทัดรัด เก้าอี้สำหรับนั่งและถังขยะ รีโมททีวี พร้อมรีโมทแอร์ เปิดแอร์นิดนึง แอร์ไดกินค่ะ คุณภาพ คือดีค่ะ เปิดปุ๊บเย็นมาก มีบริการซักผ้าด้วยนะคะ เมนูอาหารเครื่องดื่มค่ะ ที่เราจะสั่ง สั่งมาทานในห้องได้ นี่ค่ะ มีชั้นวางทีวีกว้างขวางค่ะ มีโต๊ะให้สำหรับนั่งทำงาน โซฟาเล็กๆ สามารถนอนได้นะคะ โซฟา ค่อนข้างจะนุ่ม แล้วก็จะมีโซนเครื่องดื่มค่ะ มีข้อห้ามต่างๆเนาะ พร้อมค่าปรับให้เรียบร้อย มีน้ำหอมกลิ่นอ่อนๆค่ะ นี่ มีกระติกน้ำร้อนสำหรับชงกาแฟ มีน้ำดื่มให้สองขวด พร้อมขนมขบเคี้ยว เปิดดูในตู้ซิ มีตู้เย็นมินิ กระทัดรัดน่ารักค่ะ เปิดออกมา เซอร์ไพรส์ เป็นตู้เย็นโล่งๆค่ะ สำหรับให้ลูกค้านะคะ ซื้อ อาของมาแช่ได้ เข้ามาดูในห้องน้ำ ห้องน้ำก็สะอาดสะอ้านค่ะ ไม่มีกลิ่นชื้น นี่มีอ่างล้างหน้า มี นี่ครีมอาบน้ำ มีแชมพู คือ ของใช้ที่นี่คือดีค่ะ แชมพูกับครีมอาบน้ำนี่คือเราซื้อกลับบ้านด้วยนะคะ เพราะมีส่วนผสมของน้ำมันมะพร้าว อาบแล้วรู้สึกสบายตัวแล้วก็หอมติดตัวค่ะ นี่ก็จะมีของใช้ทั่วไป ที่โรงแรมทั่วไปมีให้ ที่นี่ก็มีค่ะ มีอ่างอาบน้ำน่ารักน่ารักค่ะ มีฝักบัว นี่ ตกแต่งแบบว่าสบายตาค่ะ ห้องน้ำนี่อ่างอาบน้ำ เจ้าตัวเล็กชอบมากค่ะ อาบกันทั้งวัน มีเครื่องทำน้ำอุ่น ประหยัดไฟเบอร์ห้า นี่มีหน้าต่างด้วยนะ อาบน้ำไปเปิดหน้าต่างคุยกับคนข้างนอกได้ อ่า ถ้าไม่อยากคุยกับใครก็ปิดหน้าต่างค่ะ เดี๋ยวน้ำกระเด็น นี่โถสุขภัณฑ์ มีกระดาษทิชชู่ให้หนึ่งม้วน สะอาดค่ะ แล้วก็เราจะมาดูระเบียงข้างนอกกัน เปิดประตูดูซิว่ามีอะไร นี่ กึ๊ก เปิดป้าบก็จะเห็นมุมนั่งเล่นฝั่งขวา แล้วก็มองออกไปก็จะเห็นล็อบบี้ฝั่งขวามือนะคะ ที่เราเดินผ่านมาเมื่อสักครู่ มีสระบัว แล้วก็มองไปฝั่งซ้ายมือก็จะมีสระว่ายน้ำค่ะ นี่บรรยากาศดีค่ะ ธรรมชาติด้วย แล้วก็มองเห็นวิว นี่มีที่นั่งเล่นด้วยนะ ทุกคน เผื่อใครอยากจะมานั่งชิลๆ แล้วก็มุมฝั่งนี้ก็จะมีที่ตากผ้าให้ด้วย ดีเลย และแล้วก็ได้เวลาอาหารเย็นนะคะ เราจะไปรับประทานอาหารเย็นกันที่ร้านอาหารวังมะนาว ซึ่งเป็นร้านอาหารของรีสอร์ทค่ะ บรรยากาศก็จะเป็นบรรยากาศเทศกาลวันปีใหม่และวันคริสต์มาสค่ะ นี่มีวงดนตรีโฟกซองเล่นสดด้วยนะคะ ระหว่างรออาหารพวกเราก็จะนั่งดูรูปที่เราถ่ายกันวันนี้นะคะ บรรยากาศก็จะมีเพลงฟังไปด้วยระหว่างรอ และแล้วข้าวสวยก็มาค่ะ เมนูข้าวสวยหอมๆ ข้าวผัดกุ้ง ผัดแบบแห้งๆนะคะ อร่อยมาก รสชาติกลมกล่อม มีปลาเห็ดโคนทอดกระเทียม หอมค่ะ กรอบ หมึกผัดไข่เค็มฉ่ำๆ ไข่เค็มแบบว่าข้นๆเลย มีไก่ เอ็นไก่ทอดกระเทียมค่ะ กรอบอร่อย ปลาเห็ดโคน แกงป่าปลาเห็ดโคนค่ะ รสชาติดีค่ะ ไม่เผ็ดมาก ปากเป็ดทอด จิ้มน้ำจิ้ม โอ้ย ซอสพริก อร่อยอร่อยค่ะ มีไก่ ไก่ทอดเกลือ กุ้งชุบแป้งทอด แป้งไม่หนานะคะ กุ้งตัวใหญ่ กับน้ำจิ้มบ๊วย พูดแล้วน้ำลายไหล แล้วก็กุ้งผัดกระเฉด อร่อยค่ะ รสชาติดี กุ้งผัดสตอ แบบว่ากลมกล่อมไม่เค็มค่ะ ปลากระพงทอดราดน้ำปลา ปลากระพงที่นี่ตัวใหญ่ค่ะ สด ปลากระพงนึ่งมะนาว ไฟกำลัง ร้อนๆเลย แล้วก็จะมีกุ้ง ทอดมันกุ้ง ยำไข่แมงดา รสชาติไม่จัดจ้านมากค่ะ อร่อยกำลังดี แล้วก็จะมียำไอ้ส้มตำจันทบุรีเนาะ ตำทะเล รายการเมนูอาหารก็ประมาณนี้ค่ะ ถนนราคาก็จับต้องได้ค่ะ บรรยากาศตอนกลางคืน ลมเย็นสบาย ฟังเพลงคอ แล้วก็มีเซอร์ไพรส์ค่ะ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ แก่ขึ้นอีกปีหนึ่งแล้ว
เออ
ในฐานะตัวแทนของ หลานๆพี่ๆน้องๆทั้งหลายเนาะเออตอนนี้ก็ขอให้โป้งมีความสุข มีความเจริญ มีอายุวรรณะสุขะพละสมบูรณ์แข็งแรง มีอาชีพการงานที่เจริญรุ่งเรือง แล้วก็เป็นที่พึ่งของพ่อแม่ได้ใน
เย้
ขอให้สูง
โอ้เค้กน่ากินมากเลยนะครับ
ไม่รู้จะกล้องไหนเลย
อันนี้วิดีโอครับ อันนี้วิดีโอ
เอาความจริงรู้ พี่งง กล้องไหนคะ พี่ก้องทางนี้ หนึ่งสองสามกล้องหนูค่ะ พี่ออมยืนหลังได้ไหมล่ะพี่ออมด้วยพี่ออมด้วย พี่ออมด้วย
อ่ามากินกันเลย ไอติมมันเป็นไอติมนะ เหมือนไอติมเลยอ่ะ ข้างนอกมันนุ่ม มันเป็นครีมสด ไปกับไอติม ขอกินตรงนี้ได้ไหม เออใจแล้วมันเกิดใครเนี่ยเดี๋ยว
หลังจากรับประทานอาหารเสร็จนะคะ เราก็จะมา ถ่ายรูปกัน ถ่ายรูปเอาบรรยากาศยามค่ำคืนของร้านอาหาร บางมะนาวนะคะ ก็จะมีหลายๆมุมค่ะ แขกที่มานี่ไม่ใช่เฉพาะคนที่มาพักในรีสอร์ทนะคะ ก็จะมี แขกข้างนอกค่ะ ที่มารับประทานอาหาร ซึ่งร้านอาหารบางมะนาวนี้ก็เป็นร้านอาหารขึ้นชื่อของจังหวัดจันทบุรีเหมือนกัน คนก็จะมารับประทานอาหารกันเยอะค่ะ บรรยากาศดีมีเพลงฟัง แล้วก็ช่วงเทศกาลก็จะมีการตกแต่งไฟคริสต์มาสค่ะ ตกแต่งได้น่ารักมากๆเลยนะคะ มีซานต้าอยู่ในโคมไฟแล้วก็มีหิมะตก ดูแบบเหมือนอยู่บรรยากาศที่อ่าต่างประเทศเลยเนาะ บรรยากาศเมืองหนาว บรรยากาศตอนกลางคืนก็จะประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ แล้วเราก็ได้เวลา ต้องไปนอนกันแล้ว หลับฝันดีนะคะทุกคน เจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้า ถึงเวลาเช้าแล้วค่ะทุกคน บรรยากาศของเช้านี้ ขั้นแรกเราต้องมาเปิด ระเบียงก่อนแล้วกัน สูดอากาศยามเช้า บอกเลยว่าเปิดหน้าต่างมาคือหนาวมากค่ะ อากาศดี มีน้ำพุเปิด ฟังเสียงน้ำพุดูสิคะ มีปลาคาร์ฟ มีปลานิล โห เยอะแยะไปหมดเลย บรรยากาศตอนเช้าคือแบบ อ๋อ เย็นสบาย แต่บอกเลย ใส่เสื้อกันหนาวค่ะ ยี่สิบองศา ลมนี่แบบ ลมมานี่คือแบบ โอ้ เป็นไง สระว่ายน้ำ ลงไม่ได้ค่ะ หนาว เตรียมชุดว่ายน้ำมาแต่ไม่ได้ว่ายน้ำนะคะ แค่เอามือแตะๆ ก็เย็นแล้ว นี่ ลมยังแรงอยู่ แต่ว่าถ้าสำหรับคนที่ชอบอากาศเย็นคือ จะบอกว่าเอออากาศดี เย็นสบาย แต่สำหรับเรา คือมันหนาว แต่ว่าก็ได้กลิ่นอายของธรรมชาตินะคะ เสียงลม เสียงน้ำกระทบฝั่ง เป็นการสูดรับอากาศธรรมชาติ ให้เต็มปอดช่วงนี้ นี่ค่ะ ยังไม่มีใครตื่นนะคะ ส่วนมากก็จะนอนกัน อันนี้คือเราลงมาเพื่อที่จะมารับประทานอาหารเช้านะคะ ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศ ยามเช้าของรีสอร์ทมาให้เพื่อนๆดู นี่ค่ะ สำหรับใครตื่นเช้าก็จะได้กำไร เพราะว่ามา ดูวิวธรรมชาติสวยๆ นี่บรรยากาศ ก็ไม่ได้ต่างจากเมื่อคืนมากนะคะ ตอนกลางคืนก็จะมีไฟประดับประดา อันนี้อาหารเช้าเริ่มแล้วค่ะ ก็จะมีแขกที่มาพักนะคะ เริ่มตื่นมารับประทานอาหาร นี่ตัวเล็กยังใส่ชุดนอนอยู่เลย นี่ค่ะ แต่สำหรับแขกที่จะ กลับนะคะ ก็จะแต่งตัว อาบน้ำแต่งตัวแล้วก็มาทานอาหารเช้านะคะ อาหารเช้าที่นี่เยอะค่ะ ค่อนข้างจะเยอะเมนูหลากหลายมากๆ แล้วก็รสชาติดีค่ะ พูดแล้วก็น้ำลายไหลอีกแล้ว มีไส้กรอก มีไข่ดาว มีไข่กระทะ มีผัดกะหล่ำ มีผัดกะเพรา นี่ มีอาหาร ของจันทบุรีด้วยนะคะ หมูผัดหมูแกงหมูชมวงเหรอคะ ข้าวสวย ข้าวผัด แล้วก็จะมีผักแก้ม มีข้าวต้มด้วยนะคะ จัดวางอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ พิถีพิถันในการทำอาหาร เปิดมาก็จะเป็นหม้อข้าวต้ม หม้อซุป มียำไข่เค็มด้วยนะคะ ก็จะแยกเครื่องยำแล้วก็ไข่ให้ แขกเลือกที่จะทานเองได้ มีสลัดผัก มีผลไม้ อาหารที่นี่ค่อนข้างหลากหลายจริงๆ อร่อยค่ะ อาจจะมีเครื่องดื่ม มีชากาแฟโอวัลตินนะคะ ไว้ให้บริการ นี่มีกาแฟสดด้วย ขนมปังเนย ขนมปังเนยที่นี่คือดีมากค่ะ อ่า แล้วก็จะมีบราวนี่ บราวนี่แน่นๆเลยนะคะ ช็อกโกแลตแน่นๆ นี่ ขนมปังจ้า มีทั้งแบบโฮลวีต แล้วก็ขนมปังขาว เครื่องปิ้งขนมปัง มีแยมส้ม แยมสตรอเบอรี่ มีนม มีน้ำส้ม มียาคู มีโยเกิร์ต
กันจานนี้ ทั้งหมดแล้ว โอ้นี่เต็มเลยครับ นี่ เต็มเลย น่ากินทั้งนั้นเลยด็อบบี้ Good morning ด็อบบี้ Morning พี่นอนหลับสบายเลย
กินแล้วนะ
อาหารเช้านะครับ โอ้ น่ากินทั้งนั้นเลย กินกับบรรยากาศ ริม คลอง สวย
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสำหรับรีวิวของเราในวันนี้นะคะ หากเพื่อนๆมีเวลาว่างหรือว่ามีโอกาสได้มาเที่ยวที่จันทบุรี ที่นี่ก็อีกเป็นหนึ่งตัวเลือกนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง SaiTiew Travel ตอนนี้ช่องของเราสามารถกด Super Thanks ได้แล้วนะคะ เพื่อนๆอยากให้กำลังใจพวกเราก็ช่วยกด Super Thanks และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรารีวิวที่เที่ยวใหม่ๆ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย